ป่วยมึงบอกพี่บุ๊กโฆษกพรรคเผื่อใครอ่ะมันแถลงมึงบอกว่ามึงอ่ะเป็นคนบอกมัน ให้มาแถลงข่าวบอกว่าเส้นเอ็นมันเปื่อยยุ่ยและปัจจุบันเนี่ยเส้นเอ็นยุ่ยอ่ะมันหายยังแล้วยุ่ยยั่วเยะหรือยังแล้วทำไมมึงจึงสามารถในการที่จะว่ายน้ำเล่นดัมเบลได้
มัลลิกาถามเลิกโรคเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยหายแล้วเหรอ <laughs> นะ โอ้ปรากฏว่ามีดราม่าดัมเบลกัน นะคนไปแห่เข้าใจเอ้ยทักษิณมันถือดัมเบลหนักๆได้ยังไงแต่ปกติมันไม่ใช่มันเป็นดัมเบลโฟมนะครับดัมเบลลอยน้ำได้นะกายภาพบำบัดอ่าเอาไว้ลอยน้ำเอาไว้ถือในน้ำแล้วก็นะอะไรอย่างนี้นะครับแหม โอ้นะโรคเอ็นเปื่อยยุ่ยมันก็หายไปปิดทิ้งแล้วมั้งนะแต่ถามว่าโรคเอ็นเปื่อยยุ่ยเนี่ยมันน่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวมากกว่า <laughs> นะมันไม่มีโรคเอ็นเปื่อยยุ่ยอ่ะนะครับมันมีแต่เอ็นอักเสบ นะฮะ เออเนี่ยแค่นี้ก็โกหกประชาชนแล้วเพิ่งเคยได้ยินนี่แหละโรคเอ็นเปื่อยยุ่ยอ่ะถ้าเอ็นเปื่อยยุ่ยป่านนี้มึงเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวแล้ว นะ เออเอาไปทำเกาเหลาแล้ว นะครับคนบ้าอะไรเป็นเอ็นเปื่อยยุ่ยไม่มี นะ เออ โรคเอ็นเปื่อยยุ่ยไปโทษคิดมาได้ยังไงกว่าจะคิดจะคิดนานไหมเอ็นเปื่อยยุ่ยเนี่ยนะไอ ไอทางเพื่อไทยเนี่ยนะที่มาชี้แจงแถลงเนี่ย นะครับ เออ นะน่าจะเป็นอันนี้เนี่ยมากกว่าต้มคนไทยจนเปื่อยยุ่ยมากกว่า นะฮะ ต้มกรมราชทัณฑ์ต้มเอ่อกรมคุกต้มอะไรน่าจะเปื่อยยุ่ยมากกว่าแอดมินว่า นะพูดถึงเนื้อเอ็นเปื่อยก็คิดอยากจะกินทันทีเลย นะครับ นะเนี่ยดูสิฮะ คนเรานะ โอ้ย นักโทษเทวดา ออกมาได้เล่นน้ำจ๋อมแจมจ๋อมแจมอีกต่างหาก นะใครจะไปเทวดาเท่าทักษิณได้ไม่มีแล้วครับประเทศนี้นะ เออเชิญมึงเทวดาต่อไปเถอะนะเพราะเนี่ยหมอวรงค์แกบอกเลยบอก ไอ้นักโทษพวกเนี้ยนะมึงเตรียมเข้าคุกเถอะสำหรับคนที่ช่วยที่ช่วยทักษิณนะ ไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์กรมอะไรต่างๆนะครับ อืม ผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแถม ผิดอีกเยอะแยะไอ้ที่บอกว่ากล้องวงจรปิดเสียเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูเถอะตอนนี้มันหายเสียแล้วมั้งป่านเนี่ย นี่ถ้าเกิดหายเสียนี่อันนี้เลยนะ ติดคุกทันทีนะ เออ นะครับพอตอนนักโทษทักษิณอยู่บอกโอ้ยเพราะกล้องวงจรปิดเสียพอตอนพอตอนออกมาปุ๊บกล้อง หายดีแล้วอย่างเงี้ย เนี่ยรับรองนะแบบเนี้ย นะพฤติกรรมแบบเนี้ย นะเข้าข่ายเอื้อทักษิณ นะ มันจะมาเสียอะไรตอน ตอนทักษิณอยู่ใช่ไหมเอออยู่ๆจะมาเสียได้ยังไง นะครับฉะนั้นก็ต้องรับผิดชอบกันไปนะก็เวลาติดคุกก็ไม่ต้องมาโอดมาโอยนะไอ้พวกอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในพวกอะไรพวกนี้ นะครับ เออเดี๋ยวสักวันเวรกรรมก็ตามทันนะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเสื้อเขียวก็ต้องมาแหละไอ้มินว่านะครับถ้าประเทศไทยมันเละเทะขนาดนี้นะ ประเทศไทยพี่เต้บอกว่ารัฐประหารอีกสักรอบดีไหม นะ เออทักษิณเนี่ยขัดบรมราชโองการเนี่ยฮะ เออ นะครับแล้วให้ ดี เอ็น เอ อุ้งอิงมาเป็นนายกอีกโอ้โห หนักเลยตอนนี้ นะ นึกสภาพไม่ออกจริงๆนะถ้าอุ้งอิงเป็นนายกนี่ประเทศไทยจะเป็นยังไง <laughs> แต่มันก็เป็นได้แหละเพราะว่าพ่อมันพ่อมันพ่อมันอยู่ นะครับยิ่งทักษิณกลับมานี่อุ้งอิงยิ่งได้ซอฟต์พาวเวอร์หนักๆเลย เออ นะ ใครก็ ลูกลูกทักษิณน่ะใครก็เป็นได้ครับเอาไอ้โอ๊ตก็เป็นได้นะเพราะมันมี ดี เอ็น เอ ทักษิณอยู่ เออ เขาก็อย่าเรียกว่า ดี เอ็น เอ เรียกว่าเงินทักษิณนั่นแหละนะครับ เป็นนายใหญ่มีเงินเยอะนะมันก็ทำอะไรได้หมดแหละใช่ไหมประเทศไทยเรา นะครับหนีไม่พ้นทักษิณจริงๆว่ะ เออ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ